สวัสดีครับ ครับก็ หลังจากที่ เราได้ลองใช้ บอทของ Pocket Bot นะครับ ไป หลังจากเมื่อวานที่ลงคลิปไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ใช้เวลาผ่านมาแล้วประมาณ หลายชั่วโมง ตอนนี้เป็นเวลา3 โมง เย็นนะครับ3 โมงครึ่งของวันที่ 28 นะครับ มาดูว่าเลเวลหลังจากที่ปล่อยทั้งคืน ตั้งแต่ ที่ รีวิวไปให้ได้กี่เวลแล้ว ไปที่ status นะครับ ขึ้นมา 4 เวลเห็นไหมจาก 20 เป็น 24 วันนี้ปล่อยจุดฟาร์มอยู่ที่ สยามพารากอนนะครับ เดินหมุนอยู่นั่นแหละ เห็นไหม ตัวนี้จะมีระบบป้องกัน soft ban ด้วยนะครับ เขาจะหมุนให้อัตโนมัติเลยถ้าเกิดติด soft ban ยังไงเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับลิงก์ดาวน์โหลด
อันนี้อะไรครับเนี่ย
โปรแกรมนี้
ครับ หาทางกลับรถดีกว่า